หากท่านกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับ quest ใบรับรายการสินค้าแล้วแล้วก็นะครับ เชิญรับชม
冒険も商売もチャンスは一瞬なの。
อ่ะ ใบที่หนึ่งกับใบที่สองนะฮะก็ อ่ามันตามวงเลยมันก็อยู่แถวแถวตีมอนแล้วก็เดินหาเอานะครับอันนี้จะไม่บอกหากันเอาเองนะครับเพื่อความสนุกนะฮะ ส่วนใบที่สามนะครับที่ต้องคุยกับคนนะฮะแล้วก็จะไปติดกันตรงนั้นก็คือ มันให้หาแร่นะครับซึ่ง แร่ตัวนี้นะฮะไอสีฟ้าๆนี่นะฮะ อ่าแล้วมันจะ drop ไปก้อนนี้มานะครับ อ่าแค่นั้นเองนะครับ ก็เอาไอ้ก้อน ไอ้ก้อนนี้เฉพาะสีฟ้านะเฉพาะสีฟ้า อ่า ก็เอาก้อนนี้ไปส่งนะฮะ แล้วเราจะรู้ได้ไงนะฮะว่าแร่อยู่ตรงไหนบ้างนะครับอ่ะเข้าเว็บครับผม อ่าเว็บ Genshin Impact ขีด map app อะไรสักอย่างนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะฮะ อ่ะสิ่งที่เราต้องการนะฮะคือหินก้อนดำก้อนนี้นะฮะแล้วก็กดไปปั๊บมันจะขึ้นบอกในแผนที่นะฮะ อ่าอยู่แถวนี้เยอะอยู่แถวนี้สองก้อนหนึ่งก้อนนะฮะประมาณนี้ ก็แค่นี้แหละนะฮะสำหรับการหาแร่นี้อืมก็เอาไปส่งครับผม อ่ะเมื่อมาถึงนะฮะก็คุยนะครับผม อ่านี่เราก็มีของแล้วนะฮะสามก้อน ใส่ลงไปมอบนะครับผม โอเคนะฮะเท่านี้นะ quest ก็เรียบร้อย แล้วก็ไปส่ง quest ครับ จากนั้นก็มาส่ง quest ครับผมนะ เรียบร้อย quest เสร็จนะฮะก็เท่านี้นะครับผมสำหรับ quest นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม